ส่วนการผลักดันให้จังหวัดระยองก้าวสู่เมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศระดับสูงสุด พร้อมเดินหน้าสู่สังคมคาร์บอนต่ำอย่างเป็นรูปธรรม ขานรับนโยบายประเทศ หลายภาคส่วนครับร่วมกันส่งเสริมให้ภาคอุตสาหกรรมลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างต่อเนื่อง สมาคมเพื่อนชุมชนที่เกิดจากการก่อตั้งของกลุ่มปตท กลุ่ม เอส ซี จี โรงไฟฟ้า บี แอล ซี พี กลุ่มบริษัทดาวประเทศไทย และกลุ่ม จี พี เอส เดินหน้ายกระดับมาบตาพุดคอมเพล็กซ์ โดยดำเนินมาตรการต่างๆ รวมทั้งพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยี โดยสามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ คิดเป็น สามแสนหกหมื่น ตันคาร์บอนไดออกไซด์ หรือเทียบเท่ากับการปลูกต้นไม้ สามสิบ ล้านต้น นายทศพรบุญยพิพัฒน์นายกสมาคมเพื่อนชุมชน บอกถึงเป้าหมายของสมาคมเพื่อนชุมชนในอนาคตว่าจะเน้นร่วมมือกับทุกภาคส่วนในพื้นที่จังหวัดระยอง ขับเคลื่อนโครงการต่างๆ เพื่อพัฒนาให้เกิดเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศต้นแบบในพื้นที่มาบตาพุดคอมเพล็กซ์อย่างเป็นรูปธรรม โดยมีเป้าหมายเป็นเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ ให้ความสำคัญต่อการดำเนินกิจกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การรับผิดชอบต่อสังคม และบรรษัทภิบาล ตามแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืน เพื่อนำผู้ประกอบการและชุมชนมุ่งสู่สังคมคาร์บอนต่ำ พร้อมสร้างคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีให้กับชุมชน ยกระดับช่องทางการตลาด สามารถกระจายรายได้สู่ชุมชนกว่า แปดสิบห้า ล้านบาท